สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้ก็ มีนัด ตอนลูกหมูเนาะ ลูกหมูชุดนี้อายุ สิบสาม วันพี่น้อง ที่แรกว่าสิตอนแต่มื้อวานนี่ล่ะ แต่เนื่องด้วยมื้อวานนี่ก็ เอ่อ ต้องไปส่งลูกหมูลูกค้าเนาะ นัดรับลูกหมูแล้วก็มีมารับที่หน้าฟาร์มเนาะ เราก็เลยต้องเลื่อน จากที่จะตอนเมื่อวานนี้เป็นวันนี้เนาะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเนาะ เวลาเช้าประมาณเก้าโมงพี่น้อง ประมาณเก้าโมงเช้า ก็ทำการตอนเนาะ จะให้ สาสามี เป็นคนจับเนาะ แม่กุ้งจะเป็นคนตอน เพราะเอ่อ แม่กุ้งต้องให้คนจับให้ เพราะว่าแม่กุ้งตอนคนเดียวไม่ได้ ไม่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ถนัด เป็นความที่ไม่ถนัดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ เตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ของแม่กุ้งจะมีมีดโกนเนาะ มีดโกนธรรมดานี่พี่น้อง ไม่ได้ใช้มีดผ่าตัดเหมือน เอ่อฟาร์มอื่นๆเนาะ แม่กุ้งจะใช้แค่มีดโกน คือใช้แล้วก็ทิ้งเนาะพี่น้องเนาะ มีดโกนกระดวงละห้าบาทพี่น้อง แล้วก็ทิงเจอ ทิงเจอแม่กุ้งจะเตรียมไว้สองขวดเนาะ ทิงเจอขวดเล็กพี่น้องประมาณขวดละสิบ สิบห้าบาทเนาะ สองขวด เปิดแล้วก็เทใส่ปากแผลเลยเนาะ จะเตรียมไว้แค่ เอ่อ สองอย่างนี้ แม่กุ้งจะไม่ได้ฉีดยาแก้อักเสบเนาะ บางฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็คือ เอ่อ ตอนแล้วก็ ฉีดยาแก้อักเสบ ด้วย แต่แม่กุ้งไม่ฉีดเนาะ แม่กุ้งไม่ฉีด เอ่อ แม่กุ้งจะ เทแต่ทิงเจอใส่ปากแผล ก็แล้วเลยพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยาแก้อักเสบเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดจะไปปรับใช้เอาเนาะ แล้ว เอ่อ แล้วแต่เราพี่น้องจะฉีดก็ได้บ่ฉีดก็ได้เนาะ ฉีดก็ดีบ่ฉีดก็ดีพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ แม่กุ้งก็ ก็ลองแบบหลายๆอย่างมาแล้วล่ะ แต่ไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร อยู่ที่เราดูแล ดูแลหมูน้อยเราเนาะ นี่ก็ตัวที่เท่าใดแล้วล่ะ จะมีอยู่หกตัวนะพี่น้อง ลูกหมูชุดนี้ จะมีตัวผู้หกตัวเมียสี่เนาะ ที่แรกก็สิบสองพู้นล่ะ แต่ด้วย เอ่อ แม่เพิ่นเนาะก็อุบัติเหตุแหน่จักหน่อยก็เหลือสิบตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเมียสี่ตัวผู้หก มื้อนี้ก็เลยทำการตอนที่ลูกหมูตัวผู้หกตัว แต่ไม่ได้ใช้เวลานานเนาะพี่น้องเนาะ หกตัวนี่ก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีก็แล้วแล้วพี่น้อง ห้านาทีก็แล้ว บ่ได้แบบ ยุ่งยากวุ่นวาย แต่ละตัวนี่จะใช้เวลาตอนแค่ไม่ถึงตัวละหนึ่งนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเร็วอยู่พี่น้อง เพราะว่าหนึ่งก็คือเราเฮ็ดมาดู๋แล้วก็เกิดความชำนาญ สำหรับคนที่เฮ็ดใหม่มือใหม่ก็สิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ แม่กุ้งก็เคยคือกันเนาะ ที่แรกก็เฮ็ด ที่แรกก็ ก็สั่นอยู่พี่น้อง แต่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เกิดความเคยชินเนาะพี่น้องเนาะ ใช้จังหวะที่เร็วพี่น้อง เร็ว เราก็ ลูกหมูเราก็บ่เจ็บโดนเนาะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วพี่น้อง ลูกหมูเราก็บ่เจ็บโดน แผลก็สวย คือเราจะบ่เปิดแผลเป็นแผลใหญ่เนาะ เราจะเปิดแผลแค่แผลเล็กๆ เราใช้วิธีการบีบออกมาพี่น้อง บีบ ปัด ตัด แล้วก็บีบ แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไม่ใช้แผลใหญ่ แล้วแม่กุ้งจะเฮ็ดเป็นแผลสอง บ่ได้เฮ็ดเป็นแผลเดียวเนาะ และก็ไม่เย็บด้วยพี่น้อง คือตัด อ่า ปาด แล้วก็บีบ แล้วก็ตัดไข่ ตัดอัณฑะเพิ่นออกเนาะ ตัดไข่ แล้วก็เปิดอีกแผลหนึ่ง แล้วก็ตัดออกพี่น้อง อ่า จะใช้สองแผล จะมีสองแผลเนาะในตัวเดียว เฮ็ดแบบนี้นะแผลจะหายเร็วแล้วก็แห้งเร็วพี่น้อง เพราะว่าน้ำเหลืองเลือดอิหยังเพิ่นก็ของเสียที่เพิ่นนั่นค้างคาเพิ่นก็จะออก พอถึงตอนแลงมาแผลก็จะสวย บ่ได้ เอ่อ บวมเนาะ ถ้าเกิดเราเย็บปิดปากแผลนี่ก็จะเกิดอาการบวม เพราะว่าน้ำเหลืองน้ำเลือดเพิ่นก็ไหลออกบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดให้แผลบวมได้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ตอนไปเรื่อยๆจั่งซี้พี่น้องจับ สองสามตัวแรกอยากจับง่ายอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในจำนวนหลาย แต่ถ้าเริ่มจะเบิดแล้วก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง เพราะว่าแม่กุ้งก็บ่ได้แต้มหลังเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเราเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอา สงสัยตัวนี้จะเป็นตัวที่ น่าจะเป็นตัวที่ห้าแล้ว เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง บ่ บ่ บ่ได้แต้มหมายไว้ก็เลยอยากหายากจักหน่อย คอกเราก็เป็นคอกแบบบ้านๆเนาะ ก็สิทุลักทุเลแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรา เราเฮ็ดแบบบ้านๆ ต้นทุน เอ่อ บ่หลายเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดเราไปลงทุนกับคอกหลายก็ดีคือกันพี่น้อง คอกได้มาตรฐานนี่เฮ็ดอิหยังก็ง่ายเนาะ แต่ว่า <coughs> สำหรับแม่กุ้งนี่คือ แม่กุ้งบ่มีเงินทุนที่สิไปลงทุนกับตัวนั้นหลาย คือเพิ่นก็เลยเน้นแบบเฮ็ดเองทำเอง คอกหมูก็เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ สไตล์แบบง่ายง่าย จากที่เราคิดว่า เออ หมูเพิ่นอยู่แบบนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเฮ็ดแบบใดถึงจะตอบโจทย์เนาะสำหรับการเลี้ยง อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวสุดท้ายคือเป็นตัวที่หกแล้ว พอเราตอนแล้วแล้ว เราก็จะมาเบิ่งแผลบัดนี้ เบิ่งแผลบ่แม่นว่าตอนแล้วก็แล้วเด้พี่น้อง ตอนเสร็จเราก็มายืนเบิ่งแผลลูกหมูเราเนาะว่าเลือดเพิ่นหยุดหรือยัง ถ้าเลือดเพิ่นบ่หยุดเราก็ต้องเย็บพี่น้อง เราก็ต้องเย็บ แต่มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยล่ะ อ่า ส่วน ส่วนน้อยที่เลือดเพิ่นไหล ไหลออกหลายเนาะ แบบสังเกตเบิ่งถ้าเกิดเราตอนเสร็จ ถ้าเกิดเราเทยาเทหยังทิงเจอใส่ปากแผลแล้ว เลือดเพิ่นจะเป็นแดงใสออกมาแล้วก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีออกแห้ง แต่ถ้าออกมาแล้วย่างไปนำเลือดไหลนำขาไปนำบ่แห้งนี่ เราก็ต้องทำการเย็บเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่เย็บ บางเทื่อเลือดมันออกหลายเพิ่นก็เกิดอาการช็อกก็เสียเนาะ ตั้งแต่แม่กุ้งเลี้ยงหมูมานี่สิบกว่าปี มีเคยช็อกอยู่เทื่อเดียวพี่น้อง เคยช็อกอยู่ครั้งเดียวเนาะ อันนี้ก็แผลตอนที่ตอนเสร็จใหม่ๆพี่น้อง นี่ล่ะแผลตอนที่เพิ่นเสร็จก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือผ่านพี่น้อง แผลแห้ง แผลแห้งแล้ว คือน้ำเลือดน้ำอิหยังก็คือใต้วางขาเพิ่นบ่ไหลแล้วเนาะ ถ้าเกิดมีเลือดไหลอยู่เซานี่ก็ต้องได้เย็บ อันนี้ก็แผลตอนเย็นพี่น้อง แผลตอนเย็น แผลตอนเย็นก็แห้งแล้วพี่น้องเห็นบ่ จะไม่ค่อยบวมเนาะ อาจจะบวมแค่มื้อแรก หลังจากนั้นก็ ก็จะบ่ อ่า บวม มีมื้อแรกล่ะที่ตอนละบวมบวม พุ่นหาวดีแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีสองงานเนาะ พอดีหมูเพิ่น เอ่อ ติดสัด เอาลูกออกนมได้เจ็ดมื้อ ชุดก่อนนี่ล่ะ ชุดที่เอาไปส่ง เอาลูกออกนมได้เจ็ดมื้อ เพิ่นมีอาการติดสัดมื้อนี้ ก็เลยเช็คสัด มื้อนี้ก็เลยได้เช็คสัดหมู หมูแม่กุ้งนั้นถ้าเกิดเอาลูกออกนมประมาณเจ็ดมื้อก็ได้สม เพราะว่าแม่กุ้งเฮ็ด เอ่อ กระตุ้นเพิ่นเนาะ คือย้ายเพิ่นออกไปใส่ตัวที่ เอ่อ ข้างๆเพิ่น ตัวที่ยังบ่ทันได้ผสมเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่กุ้งบ่มีตัวผู้ แม่กุ้งก็ต้องใช้ตัวแม่กดดัน คือการย้ายคอกไปอยู่ข้างตัวใดตัวหนึ่งที่ยังบ่ทันได้ผสม ให้เพิ่นกดดันกันเนาะ มื้อนี้ เอ่อ แม่กุ้งก็สิได้ผสมหมูล่ะ แต่การผสมหมูนี่ก็สิเฮ็ดเป็นอีกคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นคลิปหน้า รอติดตามเบิ่งคลิปหน้าเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งการผสมเทียมหมูเนาะ แม่กุ้งจะใช้วิธีการผสมเทียมหมูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ผสมโตพี่น้อง ใช้วิธีการผสมเทียมหมู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เช็คหมูอยู่พี่น้อง คือมีอาการนิ่งแล้วจากเพิ่นที่กระวนกระวายเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มีอาการนิ่งแล้วพี่น้อง นิ่งเช้าสมเย็น ตอนนี้แม่กุ้งเช็คตอนเช้าก็คือต้องผสมตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งว่าแม่กุ้งผสมหมูผสมเทียมแบบใดเนาะในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ คลิปหน้าวันพรุ่งนี้เด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งก็กดติดตามไว้เลยพี่น้อง กดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุนั่นเลยจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กุ้งจะมา อ่า ว่าผสมเทียมแบบฉบับของแม่กุ้งยังไงเนาะ แบบง่ายๆพี่น้องในแบบฉบับแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ สวัสดีจ้า